ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่บริเวณสี่แยกนะครับทางไปสนามบินนะครับ นี่นะครับ ก็คือสี่แยก สนามบินนอกนะครับเนี่ยถ้าตรงไปเป็นควนลังนะครับเราก็เลี้ยวไปทางนี้นะครับจะเป็นการอัปเดตถนนอีกเส้นหนึ่งครับกำลังสร้างใหม่ครับก่อนถึงปั๊มแก๊สนะครับอันนี้ผมจะไปสนามบินนะครับแต่ว่าจะ ให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่ามีเส้นใหม่อีกกำลังเกิดขึ้นในจังหวัดสงขลานะครับจังหวัดหาดใหญ่นะครับตอนที่ในอำเภอหาดใหญ่นะครับก็เห็นว่ามีการ เจริญเติบโตในเมืองกันเยอะนะครับก็จะมีการ เส้น ทำให้จราจรแออัดช่วยได้เยอะมากกับเส้นนี้นะครับนี่ครับคือกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ข้างหน้าปั๊มแก๊สนะครับก็ตรงไปก็เป็นสี่แยก สนามบินในนะครับ นี่นะครับ ก็ เสาไฟฟ้ามาแล้วนะครับเป็นคอนกรีตนะครับ แล้วก็ตรงไปนะครับ จะไปเจอนะครับสี่แยกเมื่อก่อนเป็นสามแยกครับชื่อว่า วัดท่าเคียนนะครับก็ ตอนนี้ก็กลายเป็นสี่แยกนะครับ พอเจอสี่แยกวัดท่าเคียนนะตรงไปก็เป็นสี่แยก ช่างกลนะครับแล้วก็ตรงไปก็จะเป็น เข้าไปในเมือง ก็บางคนก็สามารถมาทางสนามบินได้ นะครับทางลัดนะครับทางบายพาสใหม่ ก็ วิ่งได้ระดับหนึ่งนะครับตอนนี้ ก็เหลือไม่กี่ แล้วก็มันจะมีข้ามสะพานด้วยนะสะพานคลองโลหนึ่งนะครับที่มาจาก คลองหวานะครับตรงไป ควนลังนะครับจะมีสะพานอยู่ เราก็สัญจรได้นะครับระดับหนึ่งนะครับ รถ6 ล้อ10 ล้อก็พยายามเบี่ยงมาทางนี้ด้วยเหมือนกันครับต่อไปก็คงจะ สบายขึ้นนะครับก็คือถนนตัดใหม่นะครับเส้นนี้ ก็เดี๋ยวว่ารถกระบะนี่กำลังเข้าไปด้วยนะครับวิ่งไปได้นะครับปกติแล้วแต่ก็เป็นดินแดงอยู่ถือว่ายังไม่เสร็จนะครับ ก็วิ่งใช้งานบริการได้นะครับลัดไปเลยนะครับไปถึงช่างกลเลยนะครับโรงเรียนช่างกลจานนั้น นะครับ เป็นคอนกรีตตลอดเลยนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมลองดูเส้นจาก Google Map ก็ได้นะครับของ Google นะครับ เส้นนี้นะครับ ก็อย่าลืมครับติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe คุณ Plus ด้วยนะครับสำหรับถนนอัปเดตใหม่นะครับระหว่าง เส้นสนามบินนะครับไป ช่างกลนะครับขอบคุณครับ ก่อนถึงปั๊มแก๊สนะครับ ข้างนอกก็จะเป็นสนามบินในนะครับสี่แยกสนามบินในนะครับ จะอยู่ใกล้กับ ไทยวัสดุนะครับ